ในช่วงนี้ก็ยังคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับเรื่องระดับน้ำในแม่น้ำโขงนะครับโดยจังหวัดบึงกาฬนะครับฝนมีการหยุดตกลงมาบ้างในช่วงนี้นะครับไม่ได้ตกตลอดทั้งวันชลประทานก็มีการระบายน้ำนะครับเพื่อที่จะรอมวลน้ำใหม่ส่วนน้ำโขงมีการลดลงอยู่ที่ประมาณสิบเซนติเมตรในวันนี้นะครับ วันนี้เองนะครับแปดกรกฎาคมที่พื้นที่จังหวัดบึงกาฬฝนหยุดตกนะครับเป็นวันแรกในรอบสัปดาห์หลังจากที่ตกต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนานนะครับหลายอำเภอเนี่ยเริ่มเห็นแสงแดดนะครับแต่ว่าท้องฟ้ายังถูกปกคลุมไปด้วยก้อนเมฆในบางพื้นที่โดยเช้านี้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่จุดวัดระดับน้ำบ้านพันลำหมู่สองตำบลวิสิตอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬวัดระดับน้ำโขงได้ แปดจุดเจ็ดศูนย์ เมตร แปดเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่ ห้าเมตรสามสิบเซนติเมตรตลิ่งอยู่ที่ สิบสี่ เมตรนะครับลดลงจากเมื่อวานนี้ สิบ เซนติเมตรยังถือว่าระดับน้ำโขงอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วก็ขึ้นลงตามการคาดการณ์ของสทนช.นะครับส่วนที่บริเวณประตูระบายน้ำห้วยบางบาทตำบลชัยพรอำเภอเมืองบึงกาฬที่อยู่ในความดูแลของโครงการชลประทานบึงกาฬได้มีการเปิดประตูระบายน้ำจำนวนสองบานยกสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตรปล่อยน้ำวันละ เจ็ดจุดสามเจ็ดหนึ่ง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่ไหลลงมาจากเขาภูวัวแล้วก็เขาภูสิงห์ให้ไหลลงสู่แม่น้ำโขงส่วนประตูระบายน้ำห้วยคาดอำเภอปากคาดเปิดประตูระบายน้ำจำนวนสามบานยกบานพ้นน้ำให้น้ำไหลลงสู่แม่น้ำโขงเช่นเดียวกันเพื่อลดปริมาณน้ำกักเก็บที่มีอยู่ในอ่างเก็บน้ำรอรับมวลน้ำก้อนใหม่และลดความเสี่ยงจากน้ำท่วมพื้นที่การเกษตรท้ายอ่างและพื้นที่โดยรอบของอ่างเก็บน้ำและถือเป็นโอกาสดีให้ชาวบ้านได้ตกเบ็ดหาปลาบริเวณหน้าประตูระบายน้ำนำไปบริโภคนะครับลดรายจ่ายในครัวเรือนได้ด้วยเหลือก็เอาไปขายสร้างรายได้ด้วยนะก็จะเห็นภาพในการตกปลาในการซิดเบ็ดในช่วงนี้กันด้วยนะครับสำหรับสถานการณ์น้ำในเขตจังหวัดบึงกาฬนะครับในวันนี้แปดกรกฎาคมปริมาณฝนสถานีวัดน้ำฝนของโครงการชลประทานบึงกาฬสี่สถานีคืออ่างเก็บน้ำห้วยซำอำเภอโซ่พิสัยอ่างเก็บน้ำห้วยสหายอำเภอบุงคล้าประตูระบายน้ำห้วยบางบาทอำเภอเมืองประตูระบายน้ำห้วยคาดอำเภอปากคาดฝนเฉลี่ยประจำวันวัดได้อยู่ที่ สิบจุดสี่ศูนย์ มิลลิเมตร ฝนเฉลี่ยสะสมตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงปัจจุบันอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบจุดแปดสอง มิลลิเมตรนะครับก็ถ้าปีหกเจ็ดเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ มิลลิเมตรนะครับ น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดกลางนะครับจำนวนสองแห่งปริมาณเก็บกักอยู่ที่ สี่จุดสามหกศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันมีอยู่ที่ สอง จุดเจ็ดเก้าสาม ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็มีปริมาณที่ยังเหลือสำหรับการเก็บกักน้ำอยู่นะครับตอนนี้เก็บกักไป หกสิบสี่จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณเก็บกักนะครับขณะที่อ่างเก็บน้ำขนาดเล็กในความดูแลของกรมชลประทานจำนวนแปดแห่งปริมาณน้ำเก็บกักนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสามเจ็ดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันมีอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์สี่ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับคิดเป็นปริมาณเก็บกัก ในปัจจุบันนะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับของปริมาณเก็บกักนะครับขณะที่อ่างเก็บน้ำขนาดเล็กในความดูแลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน สี่สิบสี่ แห่งนะครับก็มีการกักเก็บน้ำอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับถึงดีมากในการเก็บกักน้ำแล้วก็สถานการณ์น้ำโขงยังปกติอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์น้ำที่ต้องติดตามกันในช่วงนี้นะครับ
ทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา